ข่าวเด็ด789 เปลี่ยนชื่อพร้อมลุยมวยรอบ รถถังอีสานหลังคาเหล็กซีซีสตีลหรือชื่อเดิมคือเพชรเดินชนดาบรันสารคาม ได้รับการสนับสนุนจากเสี่ยเบียร์ ธนิตพัฒน์แสงทอง เจ้าของบริษัทซีซีสตีลมหาสารคาม มาสนับสนุนและมอบของบำรุงให้ มีท่านผู้กองรันสารคามรับมอบ ก่อนชกมวยรอบ CPF เงินล้าน ในศึกมวยมันวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคมนี้ ช่อง 2 for You ยิงสด 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ซวยเกิน เรียกได้ว่าแกก็ซวยเกินสำหรับหนุ่มวิทย์แห่งเพจ Mr. Fight Channel ที่ได้โพสต์รูปได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ ขี่มอไซค์ชนนก ปานนกฝังหัว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ว่า ถ้าหากพวกมึงรู้ว่าแผลบนหัวกูได้มายังไง พวกมึงจะไม่พูดกับกูแบบนี้ ก็ขอให้หายไวๆนะครับมิสเตอร์ไฟ แม่ย่านางคนสวยแห่งค่ายมวย TN muaythai คว้าแชมป์10เซียน เจนุ่มนิ่ม TN muaythai คว้ารางวัล10เซียนรับ1ล้านบาท เป็นเซียนมวยหญิงคนแรกที่คว้ารางวัล10เซียนมาครอง และเป็นครั้งแรกในการลงแข่งขันอีกด้วย โดยมีณชูทางด่วนจัดการแข่งขันในการทายผลชิงแชมป์ในศึกราชดำเนินรวมใจเพื่อแฟนมวย วันพุธที่ 9 สิงหาคมณเวทีราชดำเนินที่ผ่านมา โดยรางวัล10เซียนมีดังนี้10เซียนชุดดาวรุ่ง 500,000 บาท ได้แก่เพชรสมจิตจิตเมืองนนท์10เซียนดังแห่งยุครางวัล1ล้านบาท ได้แก่นุ่มนิ่ม TN muaythai 10 สุดยอดเซียนแห่งปัตตภีรางวัล2ล้านบาท ได้แก่ปิยะราชพฤกษ์ ขอล้างตาสักไฟ หลังปังตอเป็นฝ่ายพ่ายคะแนนให้กับรุ่นน้องขุนศึกเล็กลงมาในศึกราชดำเนินรวมใจเพื่อแฟนมวยเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา ทีมงานผู้สนับสนุนปังตอพอหลักบุญ อยากให้มีไฟแก้มือกับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียน พอรูปเกมสนุกเล้าใจพลิกไปพลิกมาทุกยกทุกวินาที เชื่อหากลงล็อกภาค 2 เมื่อไหร่ คนดูก็แน่นสนามแน่นอนพอไม่ทางแฝดกันนวลเลือกน้ำหนักชกได้เลย 115 116 117 ปอนด์ฝากโปรโมเตอร์พิจารณาด้วย ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน